ผมเคยบอกกับทุกคนผมเคยบอกไว้ว่าผมคิดถึงเกมงูใช่ป่ะคงมีใครเคยเล่นเกมงูในโนเกีย3360ป่ะใช่แล้วฉุกต้องในโนเกีย3360นั่นแหละใช่ใช่มันก็คือมันก็คือีืออะไรมันคือสเน็เกมในก o เกิลนั่นแหละนี่เป็นไง มันคืองูกินแอปเปิลแต่ว่าหน้าจอมันเล็กมากเลยอะ่ะอันนี้อะขยายใหญ่ขยายใหญ่ใหญ่ใหญ่ใหญ,ใหญ่ได้สุดทานีีแหละมันคือเกมงูของ Google นะที่เอาเอามาที่เขาเอามาแดัดแปลงจากเกมเก่ายอดฮิตกันถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นในโทรศัพท์ปุ่มกดอะคือทุกคนจะรู้กันว่าไอเชีย่ยมันคือเกมที่เป็นจุดเริ่มต้นของการเล่นเกมของผมเหมือนกันนะก็คือผมขโมยโทรศัพท์สายศูนย์ของปู่ตาผมตาผม,ตาผมก็คือ แกก็จะทำหาโทรศัพท์ตลอดจริงๆนะคือผมเอาไปเล่นไอเกมงูนี่แหละแล้วเราก็มากับเกมน้องงูของเรานะผมคืองูเนี่ยก็คือเลือกอะไรอ่ะมันเหมือนเลือกตัวได้หรือเปล่าไม่แน่ใจเอ้ยเปลี่ยนไปกระต่ายได้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นี่เนี่ยมันเป็นเนี่ยมันมีเสียงด้วยด้วยดูแล้วมันเร็วกว่าโนเกียเยอะเลยอ่ะดูดิเนี่ยมัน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 เร็วกว่าของโนเกียเยอะเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่ายุคสมัยของช่วงนี้มันยุคโ10 fps นะครับผมยุค0 fps มันมันต้องอะไรสวยๆอย่างนี้ไว้ก่อนลื่นๆไว้ก่อนปุ๊บปุ๊บนีนี่ไงน,น้องน้องไอ้แยก <c oughs> เอายี่ห้าเร รแต่ข้อเสียของเกมนี้คือมันมันไม่มีเดินทะลุแล้วคือเดินทะลุคือไงก็คือเดินทะลุเดินทะลุก็คือเนี่ยมันชนแล้วชนเลยถ้าในโนเกมมันแบบมันมีเดินทะลุแบบอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ปหล่ะแต่ว่านี่คือไม่มีคือมึงได้ในกรอบนี่แหละกรอบมีเท่าไหร่มันก็ได้เท่านั้นแหละกินแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลนิ่งนึงเรื่องแอปเปิ้ลไอ้เจ้าไม่นึงเอาใหม่มันคือนี่ครับนี่มันเร็วมากเลยอ่ะไม่ไม่ชินเท่าไหร่ ทีเกแบบนี้มึงจริงจังมึงคาลเตอร์เนี่ยไม่จริงจังเลยนี่เนะนี่ยนี่ปุ๊บเชื่อปกติเวลาเราฝึกยิงปืนเราฝึกในอินดับแต่กูมาฝึกกับเกมงูนี่แหละมานี่เนี่ปนะ๊บดูปุ๊บปุ๊บ

มาเราจะถึงร้อยหรือเปล่าเราจะเก็บถึงร้อยหรือเปล่าทุกคนเราดาูกันนะครับเอ้าเหี้ยเอา,เอาละว้าโวโอ้โหบิ๊กบราเดอร์อ๋อชิพายอุ้ยบราไมนต้องร้อยหนึ่งสิว้าอะไรเป็นไง อ่ะเปเสียด้วยเพื่อความสมจริงนะครับผม let's go ขึ้นบอร้อยร้อยคะแนนครับเป้าหมายเราของเราในวันนี้คือ100คะแนนนะครับผมมันไม่นิดเดียวหรอกนะ้องมันยังไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำดีดีนี่ดีแน่นี่ร้อยคะแนน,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 นครับร้อยคะแนนเรามาเริ่มกันนะครับผมมึงอย่าหวังเลยไอนะ้้ไอพันคะแนนอ่ะมึงดูแมปด้วย <laughs> แมปมันไม่รู้ว่ามันจะได้ได้ถึงพันคะแนนหรือเปล่า อืมนี่นี่อืม,มอือีเาไม่ได้เบลอเไมัันนี้ไม่ับอันนี้ไม่ดับอันนี้ไม่ดับดูดูดับดูับดูับเอามาเกิดตรงนี้ได้ไงเนี่ยนี่แน่นี่แน,น,น่นี่แน่เป็นไงเป็นไงน้องเป็นไงน้องนอื้เีย ยิงฟื้บฟื้บฟืบฟืบเฟี้ยวเฟี้ยวกูเฟี้ยวกูเฟี้ยวฟืบเฟี้ยวเฟี้ยวกูเฟี้ยวเฟี้ยวกูเฟี้ยวกูเฟี้ยวแต่มันเร็วมากเลยนะมันเร็วมันเร็วมากเลยเอ้าหหืมรอยคะแนนร้อยคะแนนกิมมี่ Give me one hundred scores. Oh. Oh. Bro, Broski, give me that. Oh. Give me one hundred. โอ้ม oh. oh. ึงก่อล้วคะแนนมึงเอาห้าสิบคะแนนให้รอดก่อนเอาไม่ตุ้งตุ๊ก เราต้องผ่านรับคะแนนทุกคนให้กำลังใจผมเล่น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 ขอขอกูขอขออัมตะคำหน่อยดิเผื่อเผื่อเป็นกำลังใจให้กูอัมตะคำอ๋อสัตว์ทำไมติดบั๊บแล้วติดบั๊บแล้วติดบั๊บแล้วอย่าติดบั๊บแล้วติดบั๊บแล้วบูตบูตบูต โอ้นนโอ้นโอ้โอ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 อ้าว้โอ้โโอ้อ้าว้โ้โอ้โออ้โอาโอโอ้โโอออ ว่าอบัตคำมันน่าจะเป็นดีบัมมากกว่าวันนี้ครับพม l e t โ go c o งม o อนบัตเตอร์กิมมีดั100 s c o r ส s 100เต้ฟีบัตเต 好多一些。 ยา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 ไอ้เหี mm ้ย hmm. มันจ <ario> claro. ้ามากเลยอ่ะเมื่อกี้เนี่ยกูเผยกดลงกูจะถึงห้าสิบไปก่อนร้อยคะแนนเหลือห้าสิบแล้วตอนนี้มามาตั้งใจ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 กับหกหกขอหกตั้งใจก่อนหกหกตั้งใจก่อน ไม่มีอะไรมาทําร้ายความตั้งใจของผมได้มีอะไรที่ทําใจที่ทําร้ายได้คือแม่โทรมาครับผมบบบบไม่จริงครับไม่จริงไม่จริง,ไม,รงไม่จริงครับไอ้มึงอย่าพึ่งดินี่ไงเ <c oughs> อาไอฟิวไอฟิวทำกูไอฟิวทำกู โอ้ oh. I feel time go โอ้กดซับกูเลยกดซับช่องกูเลยกดซับเลยครับกดซับเลยครับค่าถ่ายโทษนี่ไงนี่ไงนี่ไง ตีโบรโรบักหรไวออยี <ish> <N> ่แแล้วเฮ้ยเฮ้ยมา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 สามสองแล้วห้าสิบกัน i 0 it up? c'est vrai c'est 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 아아!! s c e s 아 ça 아아아아!! 아아아아아아아!! e s t 나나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 나 ได้ครึ่งทางได้แค่ครึ่งทางเองแต่พี่ว่านะถ้าเกิดว่ามันร้อยร้อยคะแนนเน่ยน่าจะเล่นยากอยู่นะเพราะว่ามันความยาวมันเท่ขึ้นเยอะนะเรารทายจริงแล้วรทายจริงแล้วทายจริงแล้ว ไปครับไปครับปิดปิดปิดคลิปครับปิดคลิปครับปิดคลิปครับมันมันมันไอต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมันไวมากเลยเว้ยคือ